สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า วันนี้พาเลาะอีกแล้วผู้สาวขาเลาะนะคะทุกคนแล้วค่ะวันนี้มาเลาะอยู่ที่โคราชนะคะ ทุกคนหรือว่านครราชสีมาเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่บอกได้เลยว่าโคราชก็ว่าใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนเพราะกว้างมากๆนะคะ ไปโอ้ยขับรถไปไกลแสนไกลก็ยังอยู่เขตโคราช โคราชนี่กว้างมากๆเลยนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนทะลุนะคะ ทะลุลัดออกถึงคลองไผ่นะคะ ทุกคนลัดทะลุออกถึงคลองไผ่ถนนมิตรภาพนู่นละค่ะ แต่ตีเองก็ไม่รู้ว่าผ่านหมู่บ้านอะไรบ้าง ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ หรือว่าพี่พี่ FC คนไหนที่มีบ้านอยู่แถวนี้ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกการแชร์นะคะ ที่มีให้กับตีนะคะ แล้วก็การสนับสนุนทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโฆษณานะคะ หรือว่าทางด้านการดูคลิป หรือว่าข้อเรียกว่าอะไรคำแนะนำต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆ ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ หรือว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยในณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมถนนชนบท อันนี้คือถนนชนบทจริงๆนะคะ มาพูดถึงถนนชนบทแล้วตีจะมาบอกเรื่องราวหนึ่งนะ อันนี้คือไม่ได้แซะหรือว่าไม่ได้ต่อว่าใครนะคะ อันนี้คือมีคนลาวคนหนึ่งหรือว่าบางคนก็แล้วกันเนาะที่มาพูดถึงประเทศไทยนะคะ ว่าเขาอาจจะไม่เคยมาหรือว่าเขาอาจจะเคยมาหรือเปล่าตีเองก็ไม่แน่ใจหรือเขาตั้งพูดเพื่ออยากจะให้เรามีคอนเทนต์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะทุกคน อันนี้นะตีเลยมาอยากให้เขาได้มาเห็นนะนี่คือถนนชนบทจริงๆนะคะชนบทจริงๆ เพราะว่าหลงทางเข้ามานะคะ ห่างจากตัวเมืองมากนะคะ อันนี้คือชนบทจะมีแต่ป่าแล้วก็หมู่บ้านที่ห่างๆกันนะคะ แต่ดูถนนหนทางและความเจริญนะคะ เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าเขาเคยคิดหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะได้ดูถนนไทยตั้งแต่สมัย 40 ปี 50 ปีคืนหลังหรือเปล่า อันนี้ตีก็ไม่แน่ใจเนาะอันนี้คือเขาคอมเมนต์หรือว่าเขาพูดมาว่าถนนไทยอ่ะดีแต่ในตัวเมืองก็แล้วกันเนาะดีแต่ในตัวเมืองแต่บ้านนอกกับชนบทมีแต่หลุมแต่บ่อไม่มีความเจริญนะคะ อันนี้คือจริงจริงๆแล้วนะคะ พูดตามความจริงเนาะอันนี้ตีคือพามาดูมาชมนะคะ ถนนอยู่ที่เมืองไทยไม่ว่าจะตามเขตชนบท ไม่ว่าจะตามเขตในตัวเมือง หรือว่าจะตามเขตบ้านนอกนะ ทางไปไร่ไปนาไปรั้วไปสวน บอกได้เลยถ้าจะหาทางลูกรังไม่มีนะคะ แทบจะไม่มีว่ามีไหมมีนะคะ มีแต่มีน้อยนะคะ มีน้อยมากนะคะ ถ้าคุณได้เห็นถนนลูกรังอยู่ที่เมืองไทยนะก็ถือว่าคุณโชคดีถือว่าเป็นบุญตานะ เพราะว่า ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ที่จริงๆอ่ะหรือว่าพื้นที่ส่วนบุคคลของคนอื่นอ่ะ เนาะที่มีเจ้าของแบบพื้นที่ส่วนบุคคลเนี่ยเข้าไปจะเห็นอยู่นะคะทางไปไร่ไปนาเนี่ย ถ้าเป็นพื้นที่ของคนที่เข้าไร่เข้านาเพื่อนเองเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่ได้ลาดยางแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่รวม เนาะ เป็นถนนรวมหรือว่าเป็นถนนสาธารณะ ไม่มีเลยนะคะแทบบอกได้เลยว่าไม่มีอ่ะตีบอกได้เลยว่าไม่มีเลยเท่าที่ตีได้ รีวิวถนนประเทศไทยมาโอ๊ย น่าจะเป็น2 ปีแล้วนะที่ตีเลาะมานี่ยังไม่ทั่วยังไม่ไขว่เลยนะคะขนาดชัยภูมิที่อยู่แท้ๆตียังไปไม่หมดเลยนะแถวอำเภอเทพสถิตตียังไม่ได้ไปเลยนะคะปีนี้ว่าจะไปอยู่อำเภอเทพสถิตอันนี้อยู่ที่โคราชนะคะดูนะสองข้างทางมีแต่ป่ามีแต่เขามีแต่ป่าก็แล้วกันแต่ว่าสะออนอะไรตีได้เห็นถึงความแบบเพิ่นอนุรักษ์เขาเรียกว่าอะไรนะต้นไม้อะอยู่ที่เมืองไทยเนาะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็สะออนความอุดมสมบูรณ์นะคะดูต้นไม้ใบหญ้าอยู่ที่ฝั่งไทยช่วงหน้าแล้งแท้ๆก็ยังเป็นแบบเขียวขจีนะคะเขียวขจีสวยงามนะคะอุดมสมบูรณ์นะอยู่ที่เมืองไทยอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็บวกกับถนนหนทางหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ตีเอง ก็มาถึงทางขึ้นเขานะคะ เขาเรียกว่า ทางขึ้นเขาใหญ่เที่ยงอันนี้คือมา จนถึงออกมาจากถนนมิตรภาพแล้วเอาจากคลองไผ่มาถึงถนนมิตรภาพแล้วตอนนี้ก็ขึ้นสู่เขาใหญ่เที่ยงนะคะเป็นจุดท่องเที่ยวหรือว่า เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของโคราชก็แล้วกันเขาใหญ่เที่ยงข้างบนก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคอง นะคะเป็นอ่างเก็บน้ำลอยฟ้ามีทั้งจุดชมวิวมีทั้งจุดท่องเที่ยวหลายๆอย่างหรือว่าจะไปเขาเรียกว่าอะไร มีพื้นที่หรือว่าการ ที่เรา มาท่องเที่ยวจุดพักต่างๆหรือว่าจะเป็นรีสอร์ทนะคะหรือว่าจะเป็น จุดชมวิวแล้วก็จะมีรถนำเที่ยวนะคะทุกคนอันนี้คือตีกลับมาจากเที่ยวชมวิวอยู่ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคองตอนบนนะคะเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งพลังงานลมและพลังงานน้ำนะคะนี่คือถนนชนบทของจริงเลยนะคะทางขึ้นเขาลงเขานะคะทางขึ้นเขาลงเขาอยู่ที่โคราชเนาะนี่แหละค่ะเนาะหนุ่มลาวนะคะอันนี้ตีไม่ได้ตำหนินะคะคือตีพามาดูมาเปิดหูเปิดตาพามาให้เห็นกับหูกับตาเลยว่าเท่าที่ตีได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเท่าที่ตีได้สัมผัสอยู่ที่เมืองไทยการรีวิวการเดินทางการ เข้ามารับชมในแต่ละพื้นที่นะคะอยู่ประเทศไทยถามว่า ตีไปหมดไหมตียังไปไม่หมดถนนเมืองไทยตียังไม่ได้รีวิวหมดเลยนะคะ เขตอุบลตียังไม่ได้ลงไปนะคะตีไปถึงแต่แค่ ขอนแก่นนะคะทางภาคอีสานภาคอีสานยังไปไม่หมดหรอกค่ะเข้าไปกรุงเทพก็ไป ปีนี้ก็เข้าไปครั้งหนึ่งที่เข้าไปหาน้องใจนะคะ ปีก่อนก็เข้าไปครั้งหนึ่งนะคะ ที่เข้าไปเที่ยวนะคะ กรุงเทพไปแค่นั้นนะ ทางภาคใต้ตียังไม่ได้เข้าไป เหนือสุดตีก็ไปถึงแค่ ก็เรียกว่าอะไร พิษณุโลกนะคะ เหนือสุดที่ตีไปนะคะ ไปเหนือสุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเหนือสุดของประเทศไทยนะ ตีไปภาคเหนือแค่ไปได้แค่ไปถึงแค่พิษณุโลกนะคะ คือไปบ้านแม่ย่าเนาะ อันนั้นละค่ะ อันนี้คือถนนหนทางและความอุดมสมบูรณ์และความ มีระเบียบวินัยของคนไทยนะคะ นี่คือเรื่องจริง นี่คือถนนชนบทของจริง ถนนบ้านนอกของจริงนะคะ ไม่ใช่ ถนนในเมืองนะคะ แต่ว่าความสวย ความงาม ความอลังการ ความสะดวกสบายนะคะ เป็นถนนสองเลน ทางขึ้นเขาลงเขานะคะ อยู่ที่เมืองไทยขึ้นยอดเขาเลยนะคะทุกคนนะคะ และที่นี่นะดูนะคะ สองข้างทาง ทางขึ้นเขามีแต่ป่า แต่ว่าถนนดูนะคะ สะอาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ที่สำคัญเพิ่นยังปลูกดอกอะไร เพิ่นเรียกดอกอะไร ดอกเหลืองๆเนี่ยเนาะ ใส่ริมถนนทำให้ แบบเราขับรถไปชมวิวไปก็ บรรยากาศดีแล้วก็ สดชื่นนะคะ เห็นดอกมงดอกไม้อย่างเงี้ย นะคะ ดูความต้นไม้นะคะ อุดมสมบูรณ์มาก ดูถนนหนทางนะคะ
ก็อย่างว่าเลยเนาะทุกคน ถึงจะอธิบายไปก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ถ้าเขาไม่ยอมรับรู้ ถ้าเขาไม่ยอม ที่จะเปิดหูเปิดตา ถ้าเขาไม่ยอมที่จะรับรู้สิ่งใหม่ๆ ก็คงจะ รู้แก่แต่เท่านั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือถนนชนบท อย่าเข้าใจผิดว่าถนนในเมืองนะคะ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นทางเข้าเมือง ทางเข้าหมู่บ้าน ทางขึ้นเขาลงเขา ทางเชื่อมต่อ เขาเรียกว่าน่าจะเป็น ถ้าพูดตามตรงก็คือทางเชื่อมต่อตำบลก็ว่าได้ ทางเชื่อมต่อหมู่บ้านก็ว่าได้ ทางขึ้นเขาก็ว่าได้นะคะ เป็น ถนนหนทางที่บอกได้เลยว่า ไปถึงสถานที่ท่องเที่ยว นี่ไม่ได้อวยนะ พามาดูความจริงนะ ความจริงบางอย่าง บางคนก็อาจจะรับไม่ได้ หรือว่า เป็นเพราะเราอยู่ที่เมืองไทย ใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย ได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆ ได้สัมผัสกับ เห็นหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างที่ คนเราบางคนนะคะ อาจจะยังไม่เคยได้มาสัมผัส อาจจะยังไม่เคยได้มาเห็นกับตา อาจจะยังไม่เคยได้มาเห็นกับตัวเอง ก็เลยอาจจะคิดแล้วก็มโนไปทั่วนะคะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเรายังไม่รู้ บางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่เห็น เราก็สามารถศึกษาหาข้อมูลหรือว่าหาความรู้ได้จากทาง เว็บไซต์ หรือว่าทาง YouTube ทางเฟซบุ๊ก เขาก็ออกกัน ข่าวโครมโครมโครมนะคะ ข่าว เราอยากรู้ข่าวใดอะเราสามารถพิมพ์เข้าไปดู เราสามารถพิมพ์เข้าไปเห็น หรือว่าอยากจะดูถนนลูกรังก็เข้าไปดูเลยนะคะ แต่ว่าก็น่าจะมีหลงเหลืออยู่แต่ละก็ค่อนข้างที่จะหายากมากนะคะถ้าบอกได้เลยว่าถ้าคุณข้ามมาประเทศไทย ข้ามมาเมืองไทย ถ้าคุณจะไปหาถนนลูกรังยิ่งกว่าเขาเรียกว่ายิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าไปไม่ถูกจุดถ้าไปไม่ถูกที่ หรือว่าถ้าไม่ควรมีคนพื้นที่พาไปจริงๆเนาะจะไม่เห็นเลยนะถนนลูกรังนะคะ เราต้องไปแบบมีคนพื้นที่พาไปจริงๆขนาดทางเข้าป่าหาเก็บเห็ดนะเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าเป็นถนนลาดยางและคอนกรีตไปหมดแล้วจ้าหนุ่มลาวจ้านะคะ อันนี้คือเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ได้ตำหนิไม่ได้ว่านะคะ คือพูดตามความเป็นจริงที่ตีได้สัมผัสบนท้องถนนประเทศไทย ตั้งแต่ทำ YouTube มา 2 ปีนี้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะตีเองก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอจากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนทางลงเขา อยู่ที่โคราชหรือว่านครราชสีมา บรรยากาศดีมากสวยมาก วิวก็ดีแบบขับรถอะฟินมากนะคะ สมมุติว่าผู้บ่าวกับผู้สาวก็แล้วกันเนาะทุกคน ขับรถฟินสุดๆเลยนะคะ บรรยากาศดีชมวิวทิวทัศน์พาผู้พาแฟนพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนอารมณ์ หากินข้าวแบบเขาเรียกว่าอาหารก็ไม่แพงนะคะ ที่นี่ส้มตำไก่ย่างนะคะ ส้มตำเขาเรียกว่าครกละ 40 บาท ไก่ย่างก็ไม่แพงตัวละ100กว่าบาท หรือปลาเผาก็ 40 50 80 100